วันนี้ก็มา Facebook Live ที่หน้าประตูออฟฟิศ UDD New นะคะ อาจจะมีเสียง ต่างๆมากมายนะฮะก็ พอดีจงใจจะใช้สัญลักษณ์ของ UDD New เพื่อมาเป็นฉากในการทำ Facebook Live อาจจะมีเสียงต่างๆด้วยนะคะ ในวันนี้ดิฉันจะพูดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่อง การดำรงอยู่ขององค์กรนปช.กับความคิดเห็นของประชาชน องค์กรนปช.ก็ดำรงอยู่มาเกิน10 ปี คือถ้าจะนับตั้งแต่ 50 ก็ย่อมได้ นะนับจาก 50 มาบัดนี้ก็เข้าปีที่ 14 จัดเป็นองค์กรประชาชนที่มีอายุ มากมายที่สุดอายุ ยาวนานที่สุด นะด้วยจุดมุ่งหมายที่เราต้องการระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงอันนี้ก็คือเป้าหมายยุทธศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของแบบฟอร์มในการถามความคิดเห็นของประชาชนด้วยค่ะ ทีนี้ มาขณะนี้เราผ่าน ร้อนผ่านหนาว จนกระทั่งมาจุดที่เรียกว่าวิกฤต เมื่อมีประธานนปช.ได้นำเสนอว่า ควรจะยุบองค์กรนปช.แล้วก็ มีหลายเหตุผลรวมทั้งครั้งสุดท้ายก็บอกว่า จะ เพื่อส่งต่อ ก็มีความเห็นส่งต่อการนำให้คนรุ่นใหม่ อันนี้ก็มีความคิดเห็นต่างๆมากมาย ที่ผ่านมา มีความคิดเห็นประมาณ700ความคิดเห็นที่ได้ส่งมา ก็ส่วนมากไปในทิศทางเดียวกันดิฉันก็ยังจะไม่เฉลยเคยพูดไปแล้วว่าเกือบเหมือนกันทั้งหมด แต่เพื่อให้มันมีลักษณะ ประหนึ่งการประชุมสมัชชาออนไลน์ที่มีความกว้างขวาง นะแล้วก็ มีทั้งลักษณะทั่วไป และลักษณะที่ผู้ประสานงาน นะในระบบของเรานั้นเนี่ยประสานงานกับมวลชน นะเพื่อทำให้ความคิดเห็นต่างๆนั้นเนี่ยเป็นระบบ เราจึงจัดนะ ทำการรับฟัง ความคิดเห็นอย่างเป็นระบบรอบที่สอง ในรอบแรกนั้นฟรีค่ะใครๆก็เขียนอะไรก็ได้ นะในรอบสองเนี่ย เราทำรูปแบบสองรูปแบบ นะ เราทำรูปแบบสองรูปแบบในขณะนี้ถ้า ท่านเข้าไปใน UDD New ก็มีการนำเสนอ ทั้งสองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือ ที่ ทุกท่านสามารถเสนอแนะโดยตรงไปที่ลิงก์ นะฮะของ Google นะฮะที่เป็น แบบสำรวจความคิดเห็นต่อแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ซึ่งตรงนี้ก็คือระบุชื่อนามแฝงนะฮะที่อยู่ เราตั้งคำถาม ทั้งสองรูปแบบเนี่ย3ข้อ คำถามแรกก็คือท่านคิดว่าควรยุบแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือไม่ ยุบไม่ยุบ กดได้เลย นะอันที่สองก็คือควรปรับเปลี่ยนคณะ นำของนปช.หรือไม่ นะควรปรับเปลี่ยน หรือไม่ควรปรับเปลี่ยน หลายท่านบอกว่า ต้องการเปลี่ยนเฉพาะประธานนปช.หรือต้องการเปลี่ยนทั้งคณะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็คิดว่า ก็ปรับเปลี่ยนก็ต้องปรับเปลี่ยนทั้งคณะนั่นแหละ ดังนั้นเราจึงให้ท่านเลือก ว่าควรปรับเปลี่ยนหรือไม่ ปรับเปลี่ยน นะคะ อันที่สาม ในข้อ3ก็คือว่าท่านเห็นด้วยกับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ต้องการ ให้ได้ระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยอย่างแท้จริงหรือเปล่า นะ อันนี้เนี่ยสำคัญมาก สำคัญมากเพราะ ในประเด็นนี้เนี่ยนะฮะ ท่านอาจจะคิดไม่ตรง นะท่านอาจจะคิดไม่ตรงกันบางท่านก็บอกไปราชาธิปไตย บางท่านก็อาจจะบอก ประชาธิปไตยแบบไทย หรือแบบสาธารณรัฐ หรือว่า บางท่านอาจจะชอบคำว่า ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญก็ได้ ดังนั้นท่านอาจจะ เขียนความคิดเห็นแนะนำได้ รวมทั้งนโยบาย7ข้อของเรา ซึ่งได้ผ่านการปรับปรุง นะมา สุดท้ายเนี่ยคือ ในตอน เดือนมกราคม61นะคะแต่ทำจริงๆเนี่ยเราทำสวอตก็คือทำข้อแข็งข้อดีข้ออ่อนของนปช.ในปี60ทั้งปีเลย นะมาเรื่อยๆจุดแข็งจุดอ่อนจะปรับนโยบายยังไงจะปรับโครงสร้างอย่างไรเนี่ย ในปี60ก็ได้ทำมา แต่มาบรรลุ นะจำนวนหนึ่งในปี61นะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เรียกว่าถ้าท่านมีเวลาท่านก็ กรุณาดูแล้วเราก็ไปรวมว่า คือหนึ่งท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แล้วก็ท่านสามารถ มีข้อเสนอแนะ ต่อคำถามทั้ง3ข้อข้างต้นและอื่นๆด้วย นะว่าอย่างไรคือไม่ใช่แต่เพียงยุบไม่ยุบเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ว่าท่านสามารถที่จะเขียนคำตอบลงไปด้วยได้ จากนั้น ท่านก็ กรุณาบอกด้วยว่า ตรงนี้นี่ที่ท่านได้ตอบแบบสอบถามนี้ท่านได้มาจากช่องทางไหนบ้าง เช่นผู้ประสานงาน นะฮะหรือว่าจากไลน์กลุ่ม นะไลน์กลุ่มหรือไลน์ของ UDD นะหรือว่า จาก Facebook หรือว่าอื่นๆอันนี้ระบุไปได้เลย จากนั้นท่านก็กดส่ง อันนี้ท่านสามารถทำเองก็ได้ นะคะหรือมิฉะนั้นเนี่ยท่านก็ให้ เยาวชนหรือผู้ประสานงาน ช่วยส่งให้ก็ได้หมายความว่าท่านเขียนไปในแบบฟอร์ม ซึ่งตรงนี้ แบบฟอร์มที่สองเนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งคือท่านทำได้โดยตรง นะทำได้โดยตรง แล้วก็กรุณาว่าหนึ่งคนส่งมาหนึ่งใบ ไม่ต้อง หลายใบ นะเพราะเราสามารถตรวจสอบได้ เราไม่อยากจะ ไปจำกัด นะเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะเข้าไม่ถึงลิงก์นี้ นะเพราะว่า มันอาจจะต้องมีการขึ้นทะเบียน แล้วบางท่านอาจจะยังไม่ได้ทำไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะ เราจึงเปิดแต่ว่าขอร้องว่าหนึ่งคน หนึ่งเสียง นะไม่ต้องไปเผื่อแผ่ คิดแทนนะฮะส่วนรูปแบบที่สอง ก็ท่านจะเห็นเป็นรูปแบบเป็นแบบฟอร์มกระดาษนะฮะก็กระดาษประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ แบบฟอร์มอันนี้เนี่ยก็ท่านจะเห็นได้ใน Facebook และใน LINE ซึ่งเราส่งสื่อสารมาถึงท่านหรือผู้ประสานงานเอาไปส่ง นะ ในแบบฟอร์มนี้ก็จะเป็นคำถามแบบเดียวกัน แล้วด้านหลังก็จะเป็นนโยบาย เพราะนั้นถ้าผู้ประสานงาน เอาแบบฟอร์มที่สองเนี่ยคือแบบที่สองเนี่ยเราต้องการให้กับ ผู้ที่เข้าไม่ถึงนะการสื่อสารออนไลน์ คือให้ผู้ประสานงานเนี่ย นำไป สัมภาษณ์โดยตรง นะคะนำไปสัมภาษณ์โดยตรง อาจจะสัมภาษณ์โดยตรงหรือสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ เหมือนที่เขาตอบคำถามโพลก็ได้เพราะว่าเราถาม3ข้อเท่านั้น นะแล้วใน3ข้อนี้เนี่ย ถ้าท่านมีความคิดเห็นอื่นๆท่านก็บอกมาทีเดียวเลย ดังนั้นแบบฟอร์มอันนี้เนี่ย เราใช้กับคนที่ยังเข้าไม่ถึงการสื่อสารออนไลน์แล้วก็ ให้ผู้ประสานงานนั้นเนี่ยจะได้มีปฏิสัมพันธ์ กับพี่น้องประชาชน คืองานนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องการแสดงให้เห็นว่า ประชาชนนั้นมีตัวตน ประชาชนนั้นมีบทบาท ประชาชนนั้นมีความสำคัญ โดยเฉพาะประชาชนที่ต่อสู้กันมานะร่วมนับเป็นสิบสิบปี นะมัน อันนี้มันต้องเป็นท่วงทำนอง ประชาธิปไตย ที่เคารพและให้เกียรติประชาชน คือเขามีตัวตนเขามีความหมายมีความสำคัญ แล้วก็ มีส่วนมีเสียงไม่ใช่เฉพาะแกนนำจำนวนหนึ่งเราก็เห็นว่าเปลี่ยนสีแปรธาตุ ก็เป็นแต่เพียง แกนนำที่ได้มีโอกาสขึ้นเวที อาจจะแสดงความคิดเห็นในเวลานั้นแต่มาบัดนี้ถ้าจุดยืนเขาเปลี่ยน เขาก็ไม่ใช่แกนนำนปช.อีกต่อไป นะดังนั้นเนี่ย เราเป็นองค์กรที่มีเป้าหมายระบอบประชาธิปไตย เราเป็นองค์กรที่กระตุ้นเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม ดังนั้นเราก็จะต้องพยายาม ที่จะให้กระบวนการประชาธิปไตยเกิดขึ้นให้ได้ นะ ในขบวนการของเรา ถ้า เราเป็นขบวนการประชาธิปไตยเป้าหมายเป็นประชาธิปไตยแต่เราใช้ท่วงทำนองเผด็จการ ไม่มีทัศนะมวลชน นะไม่มีทัศนะมวลชน มันก็ประเภทที่เรียกว่าสักแต่ว่าพูด มันก็จะกลายเป็นเผด็จการอีกแบบหนึ่ง นะเป็นเผด็จการ ของกลุ่มคน นะที่เรียกตัวเองว่าเป็นขบวนการประชาธิปไตยก็ได้ เพราะนั้นเราจะเห็นองค์กรของพวกอนุรักษ์นิยมองค์กรประชาชน เขาก็ใช้วิธีอย่างนี้แหละ เช่น พันธมิตร คุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศยุบ นะหรือกปปส.ก็ขึ้นอยู่กับสุเทพเทือกสุบรรณ แต่นั่นไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตยนปช.เป็น องค์กร ประชาธิปไตยจึงต้องใช้ทัศนะมวลชนและท่วงทำนองประชาธิปไตย ไม่ว่าเราจะดำรงอยู่ หรือว่า หายไป นะหายไป หรือมี วิกฤตอันใดเกิดขึ้นก็ตามอย่างน้อยที่สุด เราก็สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีว่า ขบวนการประชาธิปไตยต้องใช้แบบนี้ ท่วงทำนองประชาธิปไตยแล้วก็มีทัศนะมวลชนคือเคารพประชาชนรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวดังที่หลายคนก็พูดกันออกมา พอดี เรานะคะโดยเฉพาะอาจารย์ นะแล้วก็เพื่อนๆจำนวนหนึ่งนะก็มาทำสื่อเล็กๆ UDD News อันนี้ก็เป็นประตู นะทางเข้า นะเราเป็นสื่อเล็กๆเราก็มีห้องประชุมขนาด100 กว่าคนอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วก็มีออฟฟิศเล็กๆซึ่งจริงๆยุคนี้เนี่ยออฟฟิศเกือบไม่จำเป็น เพราะเราใช้การสื่อสารออนไลน์เป็นหลักสามารถทำงานที่บ้านได้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะ ประสานงาน เป็นที่นัดพบประชุมพูดคุย นะฮะเราสำหรับขบวนการประชาธิปไตย มันก็ไม่ใช่เพียงแต่นปช.นะฮะจะเป็นคณะอื่นๆก็ สามารถที่จะมาประสานงานกับ UDD News ได้เพราะว่า UDD News นะฮะเป็น สื่อของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยและคำว่าแนวร่วมเนี่ย มันเป็นไปได้กว้างขวาง นะเรายินดีต้อนรับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าในเพจของเราในไลน์ของเราเนี่ยเราจะ ไปทำข่าว ของขบวนการประชาธิปไตยต่างๆทั้งหมดของเยาวชนนะและของกลุ่มอื่นๆไม่ใช่เฉพาะของนปช.นะของนปช.ตอนนี้ก็มีแต่ข่าวสาร ไปศาลมาศาลตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ ออกจากเรือนจำเข้าเรือนจำส่วนมากเป็นอย่างนี้ นะส่วนสื่อพีชก็เป็น ส่วนของประธานนปช.นะซึ่งก็ ทำหน้าที่สื่อสาร แบบของพีชทีวี นะแต่ส่วนของ UDD News เราตั้งใจแล้วว่าให้เป็นภาคประชาชนทั้งหมดนะแต่เราเป็นสื่อเล็กๆนะแล้วเราก็ยินดีที่เป็นเกียรติที่ว่า เราจะได้มาทำหน้าที่ อันนี้ในเชิงประวัติศาสตร์นะก็คือ นำเสนอความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมาว่า จะทำอย่างไรกันดีกับองค์กรนปช.แล้วเราก็จะเอาความคิดเห็นนี้รวบรวมอย่างเป็นระบบ นะมีทั้ง ด้านคุณภาพและปริมาณคุณภาพคืออะไรก็คือความคิดเห็นที่ดีๆนะของพี่น้องประชาชนเชิงปริมาณก็คือความจำนวน นะค่อนข้างมาก แล้วในเชิงคุณภาพนั้นมีทั้งระดับผู้ประสานงานและระดับมวลชนด้วย นะก็จะนำเสนอสำหรับ แกนนำและอดีตแกนนำต่างๆจำนวนหนึ่ง นะแล้วก็นำเสนอต่อพี่น้องเราด้วยว่าคิดเห็นเป็นอย่างนี้ นะแล้ว การเดินต่อไปข้างหน้าก็ พี่น้องก็ต้องช่วยกันคิดต่อตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนก็คือว่าช่วยกัน แชร์ลิงก์ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่หนึ่งที่กดเอง แชร์ลิงก์ไปตามกลุ่มต่างๆรูปแบบที่สอง นะรูปแบบที่สองซึ่ง จะต้องปริ้นออกมา แล้วสัมภาษณ์ นะสัมภาษณ์พี่น้องประชาชน ดังนั้นส่วนหนึ่ง ถ้าต้องการกระดาษแบบนี้ มาที่ UDD New ที่นี่ได้ นะก็ที่ชั้นใต้ดินอาคาร Every Mall นะใกล้สี่แยกแคราย นะอยู่ชั้นล่าง นะก็มาที่นี่ได้ นะหรือมิฉะนั้นก็ สื่อสารออนไลน์และโทรศัพท์ นะก็ทำอย่างไรให้เราช่วยกัน ให้ได้ทั้งคุณภาพและปริมาณ มากที่จะทำให้เรา ตัดสินใจกันได้ นะว่าองค์กรนปช.จะอยู่จะไป ก็ต้องขึ้นกับพี่น้องประชาชน นะแล้ว ถ้าจะอยู่จะอยู่อย่างไร ความรับผิดชอบก็จะอยู่บนบ่าพี่น้องประชาชนอีกนะฮะต่อไป มันก็จะต้องเป็นเรื่องยุคใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม เราผ่านมา10 กว่าปี หนทางพิสูจน์มาเวลาพิสูจน์คน แกนนำก็แปรเปลี่ยนไปเยอะ พี่น้องประชาชนก็บาดเจ็บล้มตาย นะถูกจับกุมคุมขัง นะแล้วก็ จิตตกไปก็จำนวนหนึ่ง นะเพราะนั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่า ถ้าจะอยู่จะอยู่อย่างไร หรือสมควรจะยุบ เพราะอะไรนะช่วยกันส่งความคิดเห็นมานะก็คือ เอาความจริงอะนะแล้วก็ จะได้ช่วยกันรับฟังแล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบถ้าคนส่วนใหญ่ต้องการที่จะอยู่ต่อจะอยู่แบบไหนมีบทบาทยังไง นะแล้วก็ปรับโครงสร้างเป็นอย่างไรเนี่ย ยินดีนะคะ ตอบได้เต็มที่เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ